กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ ของใส่บาตรตามวันเกิด เพิ่มโชค เป็นสิริมงคลกับชีวิต การทำบุญตักบาตรนั้น เป็นสิ่งที่ดีและเป็นมงคลอยู่แล้ว แต่จะดีแค่ไหน ถ้าหากของใส่บาตร จะเสริมสิริมงคลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ด้วยการเลือกของใส่บาตรตามวันเกิด ส่งผลให้เกิดเรื่องดีในชีวิตตามมาอีกมากมาย ของใส่บาตรตามวันเกิด เพิ่มโชค เป็นมงคลกับชีวิต การทำบุญตักบาตร การใส่บาตร คือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุจะถือบาตรออกบิณฑบาต เพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆ ตามหมู่บ้านในเวลาเช้า การใส่บาตร เป็นการสะสมบุญอีกวิธีหนึ่ง ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ บางคนเลือกใส่บาตรทุกวัน หรือถ้าใครเวลาน้อย สัปดาห์ละ1 ครั้ง บางคนอาจจะเลือกใส่จากวันเกิดของตัวเอง ไม่ว่าจะตักบาตรวันไหน หากทำด้วยเจตนาที่ดี ก็ย่อมได้รับอานิสงส์ผลบุญ และเพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้รู้สึกเปี่ยมสุข รู้สึกสบายใจ โดยเฉพาะสมัยนี้ คนหนุ่มสาวก็เริ่มหันมาสนใจในพระพุทธศาสนา และทำบุญด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้รู้สึกว่า ไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายๆแค่ไหน คนไทยก็ยังเข้าวัดทำบุญกันมาก มันเป็นความสวยงามของวิถีคนไทยอย่างแท้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าให้ดีขึ้นแบบจริงจัง ทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนมีข้อจำกัดและข้อควรปฏิบัติแบบเฉพาะในตัวกันทั้งนั้น รวมถึงของใส่บาตรด้วย ที่เหมาะสมของคนที่เกิดทั้ง7 วัน ก็ย่อมมีสิ่งที่ดีที่สุดแตกต่างกันออกไป เรามาดูกันว่า ของใส่บาตรที่เหมาะสมของคนเกิดแต่ละวันนั้น มีอะไรกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น อาหารคาวหวานที่เหมาะสมกับการใส่บาตรคือ อาหารประเภทไข่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ลูกเขย หรือไข่พะโล้ แกงกะทิ และขนมที่ทำจากกะทิต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ไข่หวาน มะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก้ว เครื่องดื่มสมุนไพรเช่น น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะพร้าว หรือน้ำขิงเป็นต้น หากต้องการถวายของใช้ หรือทำสังฆทาน ควรเลือกถวายหลอดไฟ ไฟฉาย เทียน ธูป อุปกรณ์แสงสว่าง แว่นตา หมาก พลู เพราะสามารถช่วยเสริมพลังและแสงสว่างให้กับชีวิต และลดความใจร้อนลงได้อีกด้วยค่ะ ส่วนการทำทานนั้น แนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงตามวัด ทำทานแก่คนตาบอด โรงพยาบาลโรคตา มูลนิธิคนตาบอด โรงพยาบาลโรคหัวใจ มูลนิธิโรคหัวใจ เพื่อเพิ่มพลังให้กับชีวิต และความใจร้อนของคุณจะลดน้อยลง พยายามบำเพ็ญประโยชน์ มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นและช่วยเหลือสังคม จะทำให้ชีวิตของคุณ มีแต่ความรื่นรมย์ และประสบแต่ความสุขความสำเร็จตลอดไปค่ะ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงของคนเกิดวันจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้น อาหารที่ควรทำไปใส่บาตรคือ อาหารประเภทสัตว์ปีก สัตว์น้ำ เนื้อไก่ ข้าวมันไก่ ไก่ย่าง ไก่ผัดพริกขิง ไก่ทอด แกงเผ็ดไก่ ไก่เผ็ดเป็ดย่าง ข้าวผัดปู เป็นต้น เครื่องดื่มหรือของหวาน ควรเลือกน้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลือง น้ำอ้อย เผือก มัน หากต้องการถวายของใช้สำหรับพระสงฆ์ แนะนำให้เลือกแก้วน้ำ แจกัน ของโปร่งใส หรือของที่เป็นคู่คู่ ไปถวายจะทำให้สดชื่น สดใส และช่วยลดความวิตกกังวลของเรา และหากต้องการทำทาน ควรทำคู่กับมูลนิธิช่วยเหลือสตรี นอกจากจะใส่บาตรทำบุญทำทานแล้ว ควรทำจิตใจให้สดชื่น อย่าวิตกเกินไป เน้นให้ความช่วยเหลือสตรีเช่น ลุกให้สตรีนั่งบนรถไฟฟ้า ช่วยหิ้วของหนัก หรือช่วยพยุงลุกนั่งก็เป็นการดี ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงของคนเกิดวันอังคาร อาหารที่เหมาะในการใส่บาตรของคนที่เกิดวันอังคารนั้น ควรเน้นที่อาหารประเภทเส้นต่างๆ และปลาชนิดต่างๆ เช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน วุ้นเส้น บะหมี่ ปลาช่อนตากแห้งทอด ในส่วนของของหวาน แนะนำให้เลือกฝอยทอง สลิม ลอดช่อง ผลไม้ต่างๆ เช่น ทุเรียน หรือขนุน เป็นต้น หากต้องการถวายสิ่งของหรือถวายสังฆทาน แนะนำให้ใส่เครื่องมือประเภทเหล็ก กรรไกร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พัดลม หรือกรรไกรตัดเล็บ ควรทำทานกับผู้พิการทางปาก ปากแหว่ง ผู้ป่วยโรคลมชัก หากคุณทำบุญทำทานด้วยอาหารคาวหวาน และข้าวของเหล่านี้ คุณจะมีจิตใจที่สดชื่น สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กระฉับกระเฉงว่องไว อารมณ์ที่เคยร้อนจะลดลง และทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวง สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ควรใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเนื้อหมู เช่นแกงเขียวหวานหมู หมูปิ้ง หมูทอด ผัดพริกหมู หรือคะน้าหมูกรอบน้ำมันหอย ส่วนของหวานหรือผลไม้ แนะนำให้เลือกขนมเปียกปูนเขียว น้ำฝรั่ง ชมพู่เขียว เลือกทำทานกับคนพิการทางหู โรงพยาบาลโรคสมอง โรงเรียนสอนคนหูหนวก จะทำให้ปีทั้งปี จิตใจของคุณจะเต็มไปด้วยความหนักแน่น มั่นคง มีความมั่นใจในตัวเอง ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงของคนเกิดวันพุธกลางคืน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น แนะนำให้คุณใส่บาตรด้วยอาหารประเภทหมักดอง ผักกาดดอง อาหารกระป๋อง หมูยอ ห่อหมก ขนมหวานหรือผลไม้ ควรใส่ข้าวหมาก ขนมเปียกปูนดำ เฉาก๊วย ข้าวเหนียวดำ ผลไม้ ยกตัวอย่างเช่น ทุเรียน หรือสับปะรด เป็นต้น หากต้องการถวายของใช้ให้พระสงฆ์ หรือทำสังฆทาน ควรเลือกของใช้ประเภทพัดลม ยาแก้โรคลม ยาหอม พร้อมทำทานกับมูลนิธิหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะช่วยให้ปีนี้ทั้งปีของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ที่มีอุปนิสัยค่อนข้างเหลวไหล ไม่คงเส้นคงวา ดื่มหนัก สูบหนัก ติดการพนัน จะกลับมาทุเลาอาการติดอบายมุข ชีวิตจะสะอาด และค่อยๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวง สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น อาหารคาวหวานที่คุณควรเลือกคือ พืชผักต่างๆ ประเภทเถา ยกตัวอย่างเช่น ผัดบวบ แกงเลียง ผัดฟัก น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรต่างๆ น้ำว่านหางจระเข้ ส่วนผลไม้เช่น แตงโม แตงไทย ส้ม หรือสาลี่ หากต้องการถวายของให้พระสงฆ์ หรือเลือกทำสังฆทาน ทำบุญกับวัดด้วยสบง จีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา หรือโต๊ะหมู่บูชา ทำทานกับโรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสาร เสื้อผ้า ผ้าห่มกันหนาว จะทำให้จิตใจสงบ รู้ทันคน สิ่งเลวร้ายหรือคนพาล ไม่มากล้ำกลาย มีความสงบสุขตลอดปี ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันศุกร์ การใส่บาตรสำหรับคนเกิดวันศุกร์นั้น เน้นของที่มีความหอมต่างๆ เช่น ข้าวปากหม้อ ข้าวหอมมะลิ ยำใส่หอมใหญ่ ไข่เจียวหัวหอม ผักกาดหอม ผลไม้ต่างๆ เช่น กล้วยหอม เป็นต้น เลือกถวายสังฆทาน ถวายของพระสงฆ์ หรือถวายวัดด้วยของใช้ประเภทนาฬิกา โต๊ะ ดอกไม้ที่สวยและหอม ระฆัง หรือย่าม ทำทานกับเด็กด้อยโอกาส บริจาคเงินหรือเสื้อผ้า หรือของใช้เพื่อการศึกษา จะทำให้ชีวิตของคุณ มีแต่ความสดชื่นแจ่มใส มีคนรักใคร่ สนับสนุน ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการ ของทำบุญตักบาตรเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันเสาร์ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นั้น ควรเลือกอาหารและของหวานที่ดีต่อสุขภาพเช่น แกงจืดยัดไส้มะระ แกงส้มมะรุม แกงเลียง สะเดาน้ำปลาหวาน เครื่องดื่มผลไม้และของหวานประเภทลูกตาลเชื่อม ขนมหม้อแกง ชา กาแฟ หรือโอเลี้ยง ควรทำบุญโลงศพ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด ถวายร่ม ทำทานกับโรงพยาบาลโรคจิต ความเครียดที่คุณมีจะมลายหายไป จิตใจจะแจ่มใสขึ้น คิดสิ่งใด ทำสิ่งใดก็ล้วนแต่ปราศจากอุปสรรค อย่างไรก็ตาม การใส่บาตรไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองนะคะว่า วันนี้จะใส่อะไร อยากให้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราในขณะนั้น คิดว่าจะได้รับอานิสงส์จากความตั้งใจของเรามากกว่าค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ